ยังไงบอกไม่ถูก เออ
หรือว่าแฟนที่เป็นเหมือนเพื่อนฮะ ไม่ใช่
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทุกคนครับส่งเสียงดังๆให้กับ Friend of Watsons หลิงออม สวัสดีครับ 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 และในโอกาสนี้นะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณนวลพันธ์ชยานา Managing Director วัตสันไทยแลนด์ให้เกียรติขึ้นมอบช่อดอกไม้ Friend of Watsons พี่หลิงและน้องออมครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับทุกคน วันนี้บรรยากาศ โอ้โหคึกครื้นมากเลยนะฮะแฟนๆของพี่หลิงน้องออมมากันเยอะมากจริงๆครับ เจ้าความรักของเราแน่นเต็มพื้นที่ยึดพื้นที่เอ็มสเฟียร์แล้วเรียบร้อย วันนี้ขอหนึ่งล้าน เทรน X นะครับ พี่หลิงน้องออมจะขึ้นจันของเราทั้งสองคน เรียบร้อยครับ ขอบคุณผู้บริหารของเราด้วยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณนนท์พันธ์ชยนาม Managing Director วัตสันไทยแลนด์อีกครั้งหนึ่งครับ และแน่นอนครับทุกคนครับ ขอเสียงดังๆแบบให้กระหึ่มเลยอีกครั้งให้กับพี่หลิงและน้องออมครับ นี่นะครับ Friend of Watsons ของเรา อันดับแรก อันดับแรกก่อนเลย ให้ทั้งสองสาวทักทายแฟนๆทุกคนอย่างเป็นทางการเชิญได้เลยครับ
หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจ้าความรัก
เจ้าความรัก
ครับ ครับ ต้องบอกว่าทั้งคู่งานแน่นมากๆเลย เพิ่งจะกลับมาจากฝรั่งเศส
Paris
ปารีสอ๋อมีคนฝากถามว่าปารีสหวานไหม
หวานค่ะ มากระลองหวาน ครัวซองอร่อย
อ่านี่แหละนี่แหละแต่วันนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วมาเพาะมอบความหวานให้กับเจ้าความรักทุกคนที่อยู่ที่งานนี้ของเรา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับวันนี้ไม่ได้มาธรรมดา
ใช่
เพราะมาในฐานะของ Friend of นี่แหละตรงนี้ล่ะ เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกที่ได้มาเป็น Friend of Watsons ครับ
ดีใจมากแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากต้องก็ต้องขอบคุณวัตสันนะคะ ที่เลือกให้เราเป็น Friends of วัตสันเพราะว่าจริงๆวัตสันอ่ะเป็นเป็นความทรงจำวัยเด็กวัยเด็กของหลิงเลยก็ว่าได้
ฮะ
เพราะว่าตอนเด็กๆชอบแบบ อ้อนแม่ให้พาเข้าไปในวัตสันแล้วก็ซื้อซื้อตุ๊กตาซื้อขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียกได้ว่า โหโตกับวัตสันก็ว่าได้ค่ะ
ใช่ไหมเพราะข้างในก็คือครบทุกอย่าง
มีครบทุกอย่างเลย
สุขภาพและความงามของกินของใช้ทุกอย่างครบเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจทำไมต้องไปอ้อนคุณแม่ให้ไปวัดสันใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับน้องออมบ้าง
ก็ดีใจมากค่ะ ดีใจมากๆเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆคล้ายๆพี่หลิงเลย เหมือนเด็กหญิงทุกคนจะชอบเข้าวัตสันมาก คือจะชอบเข้าไปเดินซื้อของจุกจิกจุกจิกอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ จำความได้ว่าโตมากับวัตสันเลย แล้ววันนี้เราได้เป็น Friends of วัตสันยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย ตอบโจทย์ชีวิต
นี่ ใช่ไหมฮะตอบโจทย์ชีวิตสุดๆไปเลยแล้วก็
ใช่ สะดวกสบายอย่างนี้เนาะ
ถูกต้องแล้วก็ตอบโจทย์แฟนๆด้วยเจ้าความรักมีความสุขมากเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ
เพราะว่าสายเขามีสาขาเยอะมากเดินไปที่ไหนก็เจอพี่หลิงน้องออมใช่ไหมครับทุกคน เปิดโทรศัพท์มือถือยังเจอเข้าแอปเข้าไลน์ก็ยังเจอหลิงออมทุกวันเลยนึกออกไหมฮะให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ก็ ไม่มีอะไรมาก ให้ดื่มน้ำวันละแปดแก้ว
อ่า
ออกกำลังกาย
พักผ่อนให้เพียงพอ
ช่วงนี้ไม่ค่อยเพียงพอแต่ก็พยายามให้เพียงพอ
อ๋อนี่ขนาดไม่เพียงพอพี่หลิงยัง สวยขนาดนี้โอ้โหเห็นไหมล่ะใช่ไหม
ถูก
ใช่นี่ไงเห็นไหมล่ะอ่า
แม้ว่าพี่หลิงจะนอนน้อยหรือเอ่อทำงานหนักแค่ไหนพี่หลิงก็ยัง ถูก เรามีหน้าที่อวยกันเองแบบนี้แหละค่ะ พยายามพักผ่อนให้ได้เพียงพอ
เออก็ทำงานหนักทั้งคู่แหละแต่น้องออมก็
สวย
ใช่ไหมครับพี่หลิง
สวย
วันนี้ที่ผ่านมาเขาคัดสรรมาจากโปรโมชั่นมาลดมากระหน่ำขายกับพวกเราแบบว่าราคาพิเศษแบบสุดปังเลยเพราะฉะนั้นห้ามพลาด แคมเปญนี้เด็ดขาดเลยอ่าถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องใส่ใจมากๆคัดให้เรา สุดยอด
ใช่ไหม
ห้ามพลาดนะคะแคมเปญ
พลาดได้ไหม
ห้ามพลาด
พลาดไม่ได้
เด็ดขาดใช่ค่ะ
ครับบอกแฟนๆพร้อมกันว่าพลาดได้ไหม
พลาดได้ไหม
ห้ามพลาดอ้าว เราไม่ได้เป็นคนบอกเหรอ อ๋อเราเป็นคนถามพลาดได้ไหม
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยค่ะ
เออวันนี้ทั้งสองคนมาในคอนเซ็ปต์เพื่อนที่เป็นเหมือน
คนรัก
แฟนใครบอกแฟน
เฮ้ยสวัสดีค่ะเจ้าเดียวน้อย
ตอนแรกตอนแรกพี่สับสนในความสัมพันธ์มากเลยเพราะข้างๆบอกว่าแฟนที่มีความสัมพันธ์เหมือนคนรักพี่ก็เลยเอ๊ะสรุปแล้วมันคือความสัมพันธ์ซ้อนความสัมพันธ์ยังไงบอกไม่ถูกเออ
หรือว่าแฟนที่เป็นเหมือนเพื่อนฮะ ไม่ใช่
ยังไง
เพื่อนที่เป็นเหมือนคนรักเราจำผิดอ๋อบ้าจริง
อ่า อ่า อารมณ์ประมาณอย่างนั้นล่ะอารมณ์ประมาณอย่างนั้นล่ะก็เลยอยากรู้ว่าเพื่อนที่เป็นเหมือนคนรักเนี่ยเขาดูแลกันและกันยังไงอยากรู้ไหมฮะ น้องออมดูแลพี่หลิงยังไงครับ
ทุกคนก็น่าจะเคยเห็น ทุกคนก็เคยเห็นตามคลิปแล้วแหละเราก็คอยดูแลกันเสมอไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายหรือว่าจิตใจอะไรเงี้ยแล้วก็มีอะไรแนะนำเราก็แนะนำแต่สิ่งดีๆให้กัน
อ๋อชอบ
ผลิตภัณฑ์ไหนใช้แล้วดีอะไรเงี้ยเราก็แนะนำให้กัน
หาชอบมากเลยชอบคำว่าดูแลทั้งร่างกายและจิตใจ นี่แหละ แล้วพี่หลิงดูแลน้องออมยังไงครับ
จริงๆก็ไม่ไม่ต่างจากน้องออมเลยค่ะเวลาเราเห็นอะไรที่แบบเออเหมาะกับเขาหรือว่านึกถึงเขาเราก็ซื้อไปให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออ๋อ สายเปย์เหรอสายเปย์เหรอ
ก็เป็น
ใช่
สายเปย์
ใช่ก็ก็คอยคอยดูแลปรึกษาได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออปรึกษาได้ทุกเรื่องจริงไหม
ใช่ค่ะ
จริง เราก็ปรึกษาเขาทุกเรื่อง
เออ
ทุกเรื่องจริง
อะไรนะฮะข้างๆว่าไงนะ อยากปรึกษาพี่หลิงบ้างโอ๊ย
ได้ไหมคะ
ๆโทษนะคะ ใครจะปรึกษาพี่หลิงนะคะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆข้างๆบอกใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งตีกันใจเย็นๆ
อย่าเพิ่งตีกัน
ใจเย็น
ก่อนพี่หลิงต้องช่วยนะฮะ
อืมอันนี้เป็นจีนตัวเต็ม น่าจะเขียนว่าเล่ง以后一起走花路เอายากแล้ว
ทำไม
ซึ่งแปลว่า
ซึ่งแปลว่าก็เหมือนจับมือไปด้วยกันอะไรเติบโตไปด้วยกันประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณครับผม
ครับตามหาตามหาให้พี่ดูสิว่าเขาอยู่ตรงไหนใครเขียนใบนี้มีไหมเขามีชื่อมีอะไรไหมฮะ
พอใจ เอ่อไม่มีชื่อค่ะ
ไม่มีชื่อด้วย
เออ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเผื่อเขารู้ตัวเขาคงได้ได้รู้แล้วว่าของเขาถูกเลือกมานะฮะ
ออมโดนจุดเลย คลิปที่อยากแชร์จะได้ดูกี่โมงคะจะได้ตั้งนาฬิกาปลุกรอ
ตอบไหมฮะตอบไหม ตอบไหม อะยังไงดีน้องออม
อะไรเหรอคะ
ค่อยว่ากัน
คลิปอะไรอ่ะคลิปอะไร คลิปอะไรคะ
เน็ตเยอะ อยู่แล้ว
ยอมรับยอมรับเรื่องนี้
ยอมรับ
เออ
ถ่ายแล้ว ไม่รู้
หา
คืออะไรหรอคลิปอะไรอ่ะ
คลิปอะไรพี่หลิงถามคลิปอะไร
ที่น้องพิมพ์ใน X ไงว่าแบบมีคลิปนึงอยากแชร์มากที่ตอนนั้นเราอยู่ญี่ปุ่น
อะไรอ่ะ ไม่บอกหรอกนะ
เป็นความลับต่อไปรอคอยการแชร์ต่อไป
ใช่
เนาะเนาะ
ต้องแบบอารมณ์ดีๆ แล้วก็แบบเป็นวันที่ฟ้าเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องขอโทษสังคมด้วยจริงๆ
อ่าต้องรอคลิปนี้จะปล่อยเมื่อวันฟ้าเปิดเท่านั้น
ถูก แต่จริงๆวันนี้ก็ฟ้าเปิดเนาะ
อุ๊ยอุ๊ยยังไงยังไงฮะเนี่ย รอนะรอนะโอเค
รอรอรอ
พี่หลิงฮะข้อความต่อไป
อันนี้คือข้อความที่ฝากถึงน้องออมฮะ
ค่ะ
แม่ขอพี่หลิงเธอนะครับ
ออมเห็นเยอะมากเลยว่าแบบ อยากเป็นแฟนพี่หลิงอะไรอย่างเงี้ยแม่อยากเป็นแฟนพี่หลิงแม่งงมากว่าสรุปเป็นแม่หรือเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ย คือเจอเยอะมากแม่ปลอม คุณเป็นแม่ปลอมของผม
เออ น้องอ้อมทำไงดีเขาบอกแม่ขอพี่หลิงเถอะนะกราบเลย
ไม่เป็นไรพี่หลิงสวยใครๆก็ชอบ
อ๋อ มันอะมันอ่านว่ากราบเหรอโทษที
เออ
พี่หลิงสวยใครๆก็รักพี่หลิงได้ครับ
ขอบคุณครับ ขอได้แล้ว ไม่ได้ครับ
ข้อความต่อไป
ข้อความต่อไปนะคะ ทูน้องออม ถ้ามีแฟน จะเรียกแฟนว่าอะไรคะ
เรียกว่า
เรียกแฟนว่า ถ้ามีแฟนเรียกว่าที่รัก หรือว่า บีบี
ลองเรียกดูไหมล่ะ
ซ้อมหมอไม่ซ้อมกับสุดที่รัก
เออสอง
ซ้อมเรียกดีกว่า บีบีครับวันนี้ผมหิวข้าวจังเลยครับ
อ่ะ
แค่นี้
แค่นี้
สั้นๆใช่
แบบนี้ งั้นมีคนฝากถามพี่หลิงใช่ไหมถ้าสมมติโดนเรียกแบบนี้พี่หลิงจะตอบว่าอะไร
หิว
เออ
อะไรนะ
ถ้าสมมติว่ามีแบบเสียงเรียกแบบนี้ถ้าเป็นพี่หลิงพี่หลิงจะตอบแฟนว่าอะไร
ไปซื้อข้าวแป๊บหนึ่ง
ถูก
ใจเย็นๆใจเย็นๆอยู่ด้วยกันก่อน
เรื่องหลายอย่างมาก เราก็สามารถ customize ให้แต่ละคนได้บางทีคนนี้อาจจะต้องการยาสระผม ต้องการครีมกันแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
เอ อนะฮะนี่ไงฮะ Friend of Watsons ตัวจริงไหมฮะทุกคน ตัวจริงทั้งคู่เลยปรบมือให้หน่อยครับ ข้อต่อไปฮะ
ฮะ
ข้อที่สองแล้วข้อที่สองถามว่าถ้าเกิดคนที่รักมากๆเป็นซอมบี้ทั้งคู่จะมีวิธีการทำอย่างไร เออสมมุติถ้าคนที่รักมากๆเป็นซอมบี้นะฮะใครจะเป็นคนตอบก่อน พี่หลิงตอบก่อนนะโอเคน้องออมเป็นซอมบี้ได้เลยฮะ
หลิงเหรอ <laughs> เคยเห็นหนังเรื่องหนึ่งไหมที่เขาเอาอะไรแบบห้อยอยู่ข้างหน้าเพื่อที่จะให้ซอมบี้เดิน <laughs> ก็คงเอาอะไรมาห้อยแล้วก็เดิน
อ๋ออ๋อ
แล้วเธอไม่กลัวเรากัดเธอเหรอ
เธอกลัวไหม
ถ้าเรากัดเธอเธอจะกลายเป็นซอมบี้นะ
หรอ เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยหายา ด้วยกัน
Antidote โอเค
ใช
ก็คือ่เธอแบบเอาอะไรคุมแล้วก็เดินไปหายาด้วยกันใช่ไหม
ใช่
เออมีวิธีการ <laughs> ถ้าเป็นก็เป็นไปด้วยกันเหรอหรือหาอะไรคุมอ๋อคุมไม่ให้เป็นให้เราไม่เป็น
ใช่ไม่คุมคุมให้เราไม่กัดเขาแล้วก็เดินไปหายาด้วยกัน
เดินไปหายาเพื่อรักษา
เออใช่รักษา
บางทีในวัสันอาจจะมีก็ได้เพราะว่าวัสันมีของขายเยอะมาก
ว้าย น้องออมเป็นซอมบี้พี่หลิงใช้ที่กันไว้และพาน้องออมเดินเข้าไปที่
น้องออมเข้าวสันต์
เพื่อไปหายารักษา
ที่วสันต์ถูก
ซอมบี้ โอเคสลับกันบ้างพี่หลิงเป็นซอมบี้ได้เลยฮะ
โอ้โหสุดยอด
ขอดูขอดูซอมบี้ขอดูซอมบี้
โอ้ยอย่าน่ากลัวมากเลย อย่าทำนะ
ยังไม่ทำอะไรเลย
น้องออมจะทำยังไงดีครับ
น้องก็จะไปหา antidote เหมือนกัน
อ๋อ
อาจจะ อาจจะต้องให้พี่หลิงอยู่ในบ้านก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปตามล่าหา ยาต้าน
เออซอมบี้นี่แหละนี่ตามพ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 ามนี่แบบนี้
คุณดูแล
นี่ถ่ายหนังกับน้องออมดีกว่าหลิงเป็นซอมบี้น้องออมเป็นผำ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 
พาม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 ไม่
หนังชื่อเรื่องว่าซอมบี้ที่รัก พล็อตเรื่องคือจะทำยังไงถ้าคนที่คุณรักที่สุดเป็นซอมบี้
คือ อ่าพร้อมกับมีดนตรีประกอบที่แบบเป็นแบบนี้ฮะ
พาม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 
ดูไหม ดูโอ้โหคนดูรอคนเราดูเต็มเลยเรตติ้งขึ้นแน่นอนอันดับหนึ่งของโลก
โอ้
ชอบแต่งฟิกกันมาก
ขอบคุณ
เออดีสุดยอดไปเลยข้อต่อไปข้อที่สามฮะ
มามา
หน่อย ความทรงจำทั้งคู่ที่ผ่านมาแล้วมีรอยยิ้มฮะ
ความทรงจำที่หนึ่งรอยยิ้มตลอ
เหรอ
ครับ
น่าจะเป็น น่าจะเป็นอีเวนต์แรกของพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่เพราะว่า เราได้อยู่กับแฟนคลับเยอะๆเป็นครั้งแรก แล้วก็ได้อยู่กับพี่หลิงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
หาหา
จริงๆไม่ใช่แค่อีเวนต์แรกทุกอีเวนต์ที่เราได้เจอแฟนคลับอะทุกงานที่เราได้เจอแฟนคลับอะมันเป็นความทรงจำที่แบบดีต่อเรามากๆ แล้วก็เป็นแบบ motivation ก็เคยคุยกันอยู่เลยว่ามัน
อืมอืม
มันคือ motivation ของพวกเราอะแบบพวกคุณคือ motivation ของพวกเรา
ฮะ นี
ในการที่เราจะแบบทำงานในทุกๆวันแล้วก็แบบผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้
่ และเราก็จะเห็นทุกคนแล้วเราก็จะมีรอยยิ้มแบบนี้ อ่า พี่หลิงบ้าง มีเหตุการณ์อะไรที่ทำร่วมกันแล้วสร้างรอยยิ้มบ้างฮะ
หลิง
ทำร่วมกันแล้วสร้างรอยยิ้มเหรอคะจริงๆเยอะมากเลยอ่ะ ก็ จริงๆถ่ายตอนถ่ายซีรีส์ใจซ่อนรักก็ดีนะ
เออ
ก็รู้สึกว่าเออทุกครั้งที่กลับไปคิดก็รู้สึกคิดถึงแล้วก็ยิ้มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเรื่องราวในกองถ่ายกับกับคนในทีมกับน้องออมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ใช่แล้วก็ไปสู่ทุกครั้งที่ออกมา พอแบบเออได้ได้สนิทกับน้องแล้วก็มาเจอแฟนๆมันก็เลยมีอะไรที่แบบว่าหลิงรู้สึกว่าพวกนี้คือคุณค่าที่ที่ที่หายากใช่รู้สึกว่าเออมีความสุข ก็เป็นรอยยิ้มของของหลิงออม
เงี้ย อ่าเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยทุกคนคือรอยยิ้มของหลิงออมฮะปรบมือครับ
อ่า
ข้อต่อไปฮะข้อต่อ
อยากไปทะเลเหรอ
ที่เธอเคยให้ฉันดูที่พักอะ
อ๋อ
อุ้ยอุ้ย ไอ้
จะได้เป็นทะเล
ก็ได้แค่ให้ดูแหละ
แล้วเราว่างกันบ้างไหมครับ
ก็ว่างไง
เราเวลาเราว่างตรงกันเราว่างแค่วันเดียว
ไปได้ไหม
ไปได้ไหม
แต่ที่
ได้ไหมได้
แต่ ได้ไหม
ได้สิ
งั้นเธอพาเราไปหน่อยได้ไหม
ไหม วัดสันก็ได้นะ เข้าวัดสันอะไรอย่างเงี้ย
ไปช้อปปิ้งด้วยกันที่วัตสัน
เออเออก็ได้นะก็ได้นะ เกมคำไหนก็ใช่เธอครับ
ครับผม
วิธีการเล่นไม่ยากเลยนะฮะเราจะมีคำมาให้เป็นคำสองพยางค์นะครับคำสองพยางค์ก็ยกตัวอย่างเช่นคำว่าคำว่าอะไรดี
คำว่าอะไรคะ
พี่หนุย
วัดอ่ะ
เอ้า
พี่หนุ่ย
พี่นุ้ยเหรอ
เออพี่หนุ่ยได้นะอ่ะสมมติว่าพี่หนุ่ยใช่ไหมฮะแล้วพี่จะนับหนึ่งสองสามทั้งสองคนต้องเลือกนะว่าจะเอาพี่หรือจะเอาหนุ่ย
ค่ะ อ๋อ
แล้วพูดออกมาพร้อมกันเช็คเช็คว่าทั้งคู่ใจตรงกันขนาดไหน
โอเค โอเคค่ะ
ซ้อมก่อนสมมุติคำว่าพี่หนุ่ยอ่ะโอเคนับหนึ่งสองสาม
โอเค นุ้ย
หนุย
ใจตรงกัน ใจตรงกัน ใจตรงกันแบบนี้รับไปหนึ่งคะแนน
อ่า
เราต้องการสิบคะแนน
โอเค
ไม่เอาเยี่ยมจริงๆขอเป็นคำว่าวันนี้เป็นคำว่า วัดสัน ดี
โอเค
ชอบที่คิดให้วัดสันดี
วัดสันดี
เออโอเคไหมซ้อมไหมซ้อมไหมถ้าเขาชนะนะฮะสามครั้งนับหนึ่งสองสาม แบบนี้แต่ถ้าแพ้ มีบทลงโทษครับซึ่งบทลงโทษนั้นนะครับไม่รู้ว่าแฟนๆอยากจะให้เขาโดนลงโทษหรือเปล่านะครับ เออ อะไรนะ แพ้เลยเหรอ ยังไม่ได้ฟังบทลงโทษเลยจะให้แพ้เลยเหรอฮะ ไม่ต้องเล่นนะฮะทำบทลงโทษเลย
โอ้
<laughs> บทลงโทษของเราจะมีริบบิ้นนะครับให้ทั้งคู่เนี่ยคล้องพร้อมไหมฮะพี่หลิงน้องออม
พร้อมค่ะ
พร้อมมากเลยนะฮะทุกคนปรบมือกำลังใจให้พี่หลิงน้องออมหน่อยฮะ ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับความรักนะครับคำว่าความความรักนับหนึ่งสองสาม
รัก
ต่อฮะ คำว่าวัดสันนับหนึ่งสองสาม
วัด
คำว่าหลิงออมนับหนึ่งสองสาม
หลิง
ออม
อันนี้นะอันนี้น่าได้คะแนนพิเศษอันนี้อยากให้คะแนนพิเศษคำว่าน่ารักนับหนึ่งสองสาม
รัก
คำว่ากล้วยหอมนับหนึ่งสองสาม
กล้วย
กล้วย
คำว่าวุ้นเส้นนับหนึ่งสองสาม
เส้น
คำว่า my love นับหนึ่งสองสาม
เลิฟ
คำว่าอยากกอดนับหนึ่งสองสาม
อยาก
กอด
อ่ะ
คำว่าจุ๊บแก้มนับหนึ่งสองสาม
จูบ ไม่ธรรมดา
ชนะไปเถอะคำว่าจับมือนับหนึ่งสองสาม
มือ
มือ
คำว่าเกี่ยวก้อยนับหนึ่งสองสาม
ก้อย
เกี่ยว
คำว่าความงามนับหนึ่งสองสาม
งามเอา
คำว่าสินค้า
หรือไม่ไม่ไม่ทันแต่ว่าไม่เป็นไร
ทันไหม ครับคำว่าสินค้านับหนึ่งสองสาม
ต่อเลย
ค้า
สิน
คำว่าบิวตี้นับหนึ่งสองสาม
บิว
บิวตี้อ่ะ
คำ
มันก็หนึ่งคำไม่ใช่หรอ
คำว่าอ้อนหน่อยนับหนึ่งสองสาม
ออน
คำว่าคิดถึงนับหนึ่งสองสาม
ถึงถึง
คำว่าห่วงนะนับหนึ่งสองสาม
ห่วง
หวง
ทุกคนครับชนะไหมฮะ
ชนะไหมฮะ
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 สาธารณชนที่เป็นกรรมการของเราบอกว่าแพ้
โอ้
โอ้โห ไม่ได้
ยุติธรรมมาก
ได้สิบข้อ
อุตส่าห์เล่นบอกทั้งคู่อุตส่าห์เล่นเออ
อุตส่าห์เล่นอ่ะ
เออแต่ชนะหรือแพ้ แพ้เพราะฉะนั้นครับแพ้ต้องโดนลง ลงโทษแน่นอนอย่าปล่อยฉันให้หลุดจากเธอนี่คือบทลงโทษครับเชิญเลยฮะ
มา เออ
ครับทำยังไงก็ได้ให้ออกจากริบบิ้นให้ได้ เออทำยังไงดีนะ ยากเหรอฮะ อะไรนะเอาออกไหม แฟนๆบอกว่าถ้ามันยากมากก็ไม่ต้องเอาออกเลยฮะมัดไว้เลยทั้งคู่แบบนี้ โอเคนะพร้อมนะพร้อมอ่ะ จะได้แกะไหมจะได้แกะไหมวันนี้ โอเคทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มแกะครับ มาเลยฮะอย่าปล่อยให้ฉันหลุดจากเธอจะแกะยังไงดีนะจะเอาออกยังไงดี มีวิธีการยังไงดีฮะใช้เทคนิคอะไรดีค่อยๆขึ้นทีละแขนหรือต้องเอาตัวที่แนบใกล้กันมากกว่านี้ต้องทำยังไงดีถึงจะออกได้จะขึ้นข้างบนหรือจะเอาลงข้างล่างตอนนี้ไม่รู้แผนไหนนะเหมือนจะเอาลงข้างล่างมากกว่า <laughs> โอเค โอเค ได้ไหมฮะได้ไหมฮะ นี่ได้มาแล้วข้างหนึ่งออกมาแล้วหนึ่งข้างอ่า อ่า ยังไงยังไง ยังไงต่อเออออกมาแล้วพี่หลิงออกมาแล้วหนึ่งคน ออกมาแล้วหนึ่งคน อ่า โอ้ยดูแลอย่างดีดูแลอย่างดี อ่าดูแลอย่างดีเอาปรบมือหน่อย ถ้าเป็นไปได้อยากให้แกะไหม ไม่อยากให้แกะเลยเออ
ขอบคุณนะคะพี่หลิงหลิง ออมก็เลยไม่ต้องก้มลงไปเลย
ใช่ไหมเออดูแลกันแบบอย่างดีตรงนี้นะครับเป็นไงมาบ้างฮะเมื่อกี้ยากไหม
มันดูวุ่นวายกว่าที่คิดนิดหน่อยแต่ว่าไม่ยาก
ตรงนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เสียงเชียร์น่าจะแบบว่าหนักห่น่อย
ใช
ใช
เท่านั้นเองเพ่ราะฉะนั้นไม่ เรียบร้อยไหมครับช็อตแรกอ๋อมีหลายหลากหลายสื่อฮะหลากหลายสื่อครับ กล้องภาพเคลื่อนไหวด้วยครับขอภาพเคลื่อนไหวหนึ่งทีครับบอกไม้บอกมือได้เลยครับนี่ mini heart mini ใจนะครับ เอาละฮะเรียบร้อยไหมครับช็อตแรกของเรา เรียบร้อยนะครับโอเคนะครับทุกท่านยังอยู่กับเราบนเวทีนะครับลำดับต่อไปขอเชิญนะครับทีมผู้บริหารจากวัตสันนะครับให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพร่วมกันอีกหนึ่งช็อตครับเรียนเชิญเลยครับ ที่ Facebook วัตสันนะครับ โอเคไหมฮะโอ้ช่างภาพช่างภาพคนไหนถ่ายยกมือเลยนะครับ คนไหนถ่ายยกมือได้เลย ใจเย็นๆนะครับ วันนี้หลากหลายกล้องนะครับสื่อมวลชนมากมายที่มาร่วมงานเปิดตัว Friends of Watsons ของเราในครั้งนี้ต้องบอกว่ากระแสตอบรับดีมากๆเลยจากเจ้าความรักทุกคนที่วันนี้มาร่วมงานยังชื่นนะครับมาเป็นกำลังใจให้กันเพราะทุกคนคือรอยยิ้มของพี่หลิงและน้องออมนั่นเองนะครับ อ่า เป็นภาพเคลื่อนไหวแล้วทุกมุมทุกช็อตนะครับวันนี้ฝากติดแฮชแท็กหลิงออม X วัตสันนะครับ รักไหมรักไหมใครพูดเมื่อกี้ใครพูดพูดใส่ไมค์พี่
น้องแม่รักหนูนะลูก
พี่มีอะไรอยากพูดไหม ไม่มีมีอะไรอยากพูดไหม
ว่าสันดี
อ่า โอเค โอเค
ในคอนเซปต์ที่
เพื่อน
เพื่อนเหมือน
เพื่อนที่เป็นเหมือนคนรัก
ตรงตรงเลยใช่เลย เพื่อนที่เป็นเหมือนคนรักนะคะ ก็ขอฝากวัดสันวัดสันไว้นะคะ <laughs> ไปไม่เป็นเลยครับผม
ครับ
<laughs> ก็ ขอฝากหลิงออมด้วยนะคะ วันนี้ดีใจมากที่ได้เจอทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าสนุกมากวันนี้ได้ทำกิจกรรมแล้วก็ขอบคุณดีเจนุ้ยด้วยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณด้วยเช่นกันขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยฮะ
ครับ
ครับ น้องออมครับ
ค่ะออมก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านค่ะ ขอบคุณวัตสันที่เลือกให้หลิงออมเป็น Friends of วัตสันนะคะ แล้วก็ ออมเชื่อว่า เอ่อ คนเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรารักกันเป็นห่วงกัน เราก็จะ take care กันอยู่เสมอ ก็อย่าลืม take care คนข้างๆกันนะคะ แล้วก็ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาหากันทุกคนเลย ขอบคุณที่มาหากันเสมอเลย แล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนเรา แล้วก็สนับสนุนวัตสันด้วยนะ ฝากวัตสันไว้ด้วยนะคะ
ครับวันนี้สนุกไหมครับ มีความสุขไหมครับ วัดสันไหมครับ วัดสันสุดๆไปเลยเพราะฉะนั้นทุกคนฮะวัดสันดีไหม พูดสามครั้งพร้อมกันว่าวัดสัน วัดสัน วัดสัน แน่นอนที่สุดกับ Friends of วัตสันของเราครับพี่หลิงและน้องออมก็น่ารักและสวยที่สุดสำหรับวันนี้เช่นกันครับขอเสียงปรบมือให้กับ Friends of วัตสันหลิงหลิงคองและน้องออมกรณ์นภัสครับ ขอบคุณครับขอบคุณคร บ
ขอบคุณขอบคุณนะคะ谢谢你们多谢你哋เฮ้ยลัคกี้ของเรา
โอเคครับวันนี้มีความสุขที่สุดเลยครับปรบมือดังๆให้กับหลิงออม ขอบคุณครับขอบคุณครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับทุกคนครับ
ครับ
ครับ เอาละฮะทุกคนครับมีข่าวดีมาบอกแจ้งเพิ่มเติมนะครับว่า standee พี่หลิงน้องออมนะครับยังมีพอสำหรับที่จะให้ทุกท่านไปลงทะเบียน